สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอปนะครับพาลูกค้ามาชมรถที่บอกเลยว่าเป็นการแต่งแบบพิเศษมากๆนะครับ เราเอารถจริงที่ลูกค้าออกกับเรานะครับ มาให้ดูกันเลยนะครับ เป็นนี่เลยครับที่อยู่ข้างหลังของแอปก็จะเป็น Mazda สอง รุ่น S นะครับแต่มันมีอะไรที่มันแตกต่างเยอะใช่ไหมใครที่รู้ว่า Mazda สอง รุ่น S เนี่ยมันไม่ใช่ออกมาหน้าตาอย่างนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรวันนี้แอปจะมารีวิวในเรื่องของชุดแต่งที่บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่โหดที่สุดณตอนนี้นับว่าได้นะครับ แล้วก็รถรุ่น S เนี่ยตัวนี้ก็ยังเปลี่ยนกระจังหน้าด้วย แล้วก็มีของแต่งต่างๆ อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวแอปจะพาไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยลูกค้าตอนนี้เป็นช่วง Motor Expo ใช่ไหมครับ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าเป็นช่วงเทศกาลที่โอ้โหทุกคนอยากจะไปดูรถไปดูอะไรนะครับ แต่ลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะไปดูในงานนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเอยหรือว่าไม่อยากจะเข้าไปเพราะคนเยอะนะครับ ชมคลิปนี้ได้นะครับ โปรโมชั่น Mazda สองของแอป ขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะครับ มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ลูกค้าสามารถจัดได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเดียวกับงาน Motor Expo ด้วยนะครับ มีโปรโมชั่นต่างๆ ให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่อยากจะได้ของแต่งแบบนี้ด้วยนะครับ อยากได้ส่วนลดด้วย หรือยังไงนะครับ ทักสอบถามแอปได้เลยเนาะ ขอฝาก contact ไว้ก่อนเลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด add ไลน์เบอร์เดียวกันได้นะครับ มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเนาะ Mazda สอง แต่งสุดๆ ด้านหลังของแอป บอกเลยว่าจัดจ้านจริงๆครับ ครับเรามาดู เรื่องชุดแต่งกันก่อน ก่อนอื่นนะแอปบอกลูกค้าว่าชุดแต่งของ Mazda สอง เนาะมันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆเนาะแต่ว่าวันนี้แอปเอามาให้ดูในชุดแต่งที่เขาบอกว่าสุดยอดที่สุดแล้ว แล้วก็โหดดูแบบว่าใส่ไปแล้วแบบจัดเต็มให้เลยก็คือเจ้านี่เลยครับ ชุดแต่ง Drive หกสิบแปด นะครับ ซึ่งชุดแต่งในค่ายนี้นะเขาจะมีรุ่น Drive F อ่า Drive S นะครับ แล้วก็เป็น Drive หกสิบแปด เนาะซึ่ง Drive S เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจแต่งรอบคันน่ะที่ราคาย่อมเยาวกว่า แต่ว่า Drive หกสิบแปด นะที่แต่งอยู่ในเห็นในคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่บอกเลยว่าแพงที่สุดเลยนะครับอ่ะเรามาดูเห็นไหมภาพรวมข้างหน้าเนาะในเรื่องของการแต่งของเจ้า Mazda สอง รุ่น S เนี่ยเดิมทีนะลูกค้ารู้อยู่แล้วว่ากระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูเนาะสีขาวนะครับเขาจะมาถ้ากระจังหน้าเดิมเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าสีขาวเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมแต่อันนี้คันนี้เนาะเปลี่ยนกระจังหน้าที่เป็นรุ่นตัว เอส พี มาแล้วนะครับเป็นกระจังหน้าแท้นะครับสั่งตรงมาจากโรงงานเลยเนาะใส่ built-in มาเนาะแล้วก็มีนี่ด้วยขีดที่เป็นสีแดงบ่งบอกเลยเนาะว่าเป็นกระจังหน้าของรุ่น S เลยนะครับซึ่งถ้าขับไปบนท้องถนนนะแทบจะไม่รู้เลยนะเพราะว่าอะไร รุ่น S P ตัวท็อปเขาจะมี wrap หลังคาดำแค่เท่านั้นเอง กระจกเขาจะเป็นกระจกดำด้วยแต่คันนี้แต่งกระจกดำมาให้เช่นเดียวกันเลยนะครับอ่ะเรามาดู part ใกล้ๆของ Drive หกแปด นะลูกค้า นี่เลยพอสวมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ความโหดเนี่ยคืนกลับสู่ท้องถนนเลยนะครับ เพราะว่าอะไร texture พวกนี้เขามีมาเยอะมากเนาะลวดลายที่มันบอกบอกกับว่าชุด Drive หกแปดนะมันมีความโหดนะครับ เพราะว่านี่เลยจะมี two-tone เนาะที่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาว แล้วก็จะเป็นตัวโลโก้ที่จะเป็นบ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่น Drive หกสิบแปด นะครับ โหดจัดมากจริงๆเลยครับ มุมมองด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างชุดแต่งที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็น part กาบข้างที่อยู่ซ้ายขวานี่เห็นไหมลากยาวนะครับ งานดีต่อเชื่อมต่อกับในตัวถังรถเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ บวกกับอย่างที่แจ้งไปนี่เลยเขามีกระจกข้างให้ที่เป็นฝาครอบสีดำด้วยนะ อันนี้แต่งแบบเต็มเลยนะครับ แล้วก็มุมมองในเรื่องของล้อที่เขาเป็น สิบห้า นิ้วที่เขาเป็นแม็กอลลอยรมดำเนี่ยมันมีความลงตัวกับชุดแต่งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งล้อเนี่ยมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะ ลูกค้าออกรุ่น S ไปก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ในเรื่องของล้อแม็กนะครับ บวกกับอันนี้ครับ นี่แต่งมาเพิ่มจาก อุปกรณ์ของโรงงานเลยก็คือชุดคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะ ชุดคิ้วกันศาสตร์แบบของแท้เนี่ยเขาจะแบบติดกับตัวรถนะ ดูสวยงามถ้ามันให้กลมกลืนกันมากๆเลยนะครับ ดูความต่อเนื่องเห็นไหมจาก ประตูหลังไปสู่ประตูหน้าเห็นไหมครับ มันจะพอดีตัวรถกันไปเลยนะครับ เรามาดูความโหดของชุดแต่ง Drive หกแปด รุ่นซีดานกันนะครับ รุ่น ห้า ประตูก็สวยนะลูกค้า อันนั้นสายแต่งแบบโหดเลยนั้นจะมี หางหลังให้ด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นซีดานนะครับ ซีดานก็ถือว่าสวยเหมือนกัน part ชุดแต่งที่ได้ไปนะ ก็จะเป็นนี่เลยครับ ตัว part ที่เป็นกรอบกันชนหลังแบบนี้เลยทั้งชิ้นเลยนะครับ มีตัวโลโก้ที่บ่งบอกว่าเป็นชุด Drive หกสิบแปด ใช่ไหมแถมยังมีปลายท่อโครเมียมให้อยู่ซ้ายขวานะครับ ไฟทับทิมอยู่ตรงกลางมีมาให้ แล้วก็มี diffuser นี่ เพิ่มความโหดร้าย อยู่ที่ซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ วัสดุเป็นแบบดำด้านนะ อันนี้ติดลงมาลงตัวนะทำให้รถที่เป็นซีดานเนาะดูโหดขึ้นมากๆ บวกกับนี่เลย ducktail ที่เขามีมาให้จากโรงงานนะโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้ก็สวยกันไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ช่วงนี้ Motor Expo นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ไม่อยากไปนะ สามารถคุยนะครับกับแอปในเรื่องของโปรโมชั่นของ Mazda สอง ได้เลยนะครับ วันนี้รีวิวแบบจัดเต็มให้ในเรื่องของชุดแต่งนะ ลูกค้าชอบสนใจแบบไหน ก็สามารถสอบถามได้นะครับ โปรโมชั่นของแอปนะครับ ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นแบบดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีดาวน์ทุกๆอย่างมีจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะครับ เงื่อนไขเดียวกับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะครับ ยังไงลูกค้านะครับสนใจสามารถทักสอบถามเซลล์แอปได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับ มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ